เริ่มทำยูทูบเนี่ยเพราะอะไร จุดเริ่มต้นของการถ่ายรูปคืออะไร โอ้โห จีบได้ไหม เมื่อไหร่จะหาเมียสักที โอ้โห เฮียยอทอละ กูจะไปยังไงต่อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปของผมเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่กล้องถ่ายเพื่อนหรือว่าคลิป cover เพลงแต่อย่างใดนะ เพราะวันนี้คือ Q&A ฉลองครบ 1,000 Subscribe ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันนะว่าวันหนึ่งทำคลิปแล้วอยู่ดีๆจะมีคนติดตามถึง 1,000 คนได้ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะสำหรับคนโนเนมแล้วก็ทำคอนเทนต์ธรรมดาธรรมดาแบบเราเนี่ยแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณทุกแรงสนับสนุนเลยนะครับผมไม่ว่าคนที่จะเคยเข้ามาดูเฉยๆหรือเข้ามาดูแล้วก็ติดตามจนถึง 1,000 คนได้นี่ต้องขอบคุณจริงๆนะครับแต่ว่าย้อนกลับไปเดิมทีเลยดีกว่าว่าทำไมถึงเกิดคอนเทนต์ Q&A ได้เนาะคือสืบเนื่องมาจากว่าช่วงนั้นอะไม่รู้มันเกิดวิกฤตการณ์อะไรบางอย่างก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคืออยู่ดีๆก็มีคนติดตามพุ่งขึ้นมาเป็น700เป็น800จนอยู่ดีๆมันขึ้นมาเป็นแบบ900ไปปลายๆผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะถึง 1,000 sub เมื่อไหร่แต่เริ่มคิดเล่นๆอยู่ในหัวแล้วว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันถึง 1,000 Subscribe เนี่ยเราจะทำอะไรให้คนดูดีก็เลยสร้างเป็น quiz ใน Story IG สร้างขึ้นมาว่าแบบว่าถ้าถึง 1,000 Subscribe อ่ะทุกคนอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไร ทีนี้มันก็มีคนพิมพ์กลับมาแบบมากมายพอสมควรแหละ แต่ว่ามันมีข้อความหนึ่งที่มันถูกตาต้องใจมาก มีน้องคนหนึ่งพิมพ์ตอบกลับมาว่าอยากให้ทำเป็น Q&A เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็น่าสนใจดีนะ เพราะเราเองก็รู้สึกว่าเราก็มีเรื่องราวมากมาย อยากจะบอกเล่าผ่านคอนเทนต์ Q&A เช่นเดียวกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะมีเรื่องราวมากมายอยากจะถามเราเช่นเดียวกัน ซึ่งเราก็เต็มใจที่จะตอบนะ เราก็เลยสร้าง Story IG แยกมาอีกอันหนึ่งเป็น quiz เช่นเดียวกันแหละ ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเราทำคลิป Q&A ขึ้นมาจริงๆอ่ะทุกคนอยากจะถามอะไรเรา ทีนี้คำถามมันก็มีหลากหลายมากมายพอสมควรเลยแหละ มีทั้งมีสาระบ้างแหละ ไม่มีสาระบ้างแหละ เอาอะไรไม่ได้ก็มีนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าในวันนี้ผมคัดสรรเป็น 10 คำถามหลักๆ แล้วที่ผมคิดว่าคนดูส่วนใหญ่อยากจะทราบ และตัวผมเองก็อยากตอบเช่นเดียวกัน เอาว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่านะ ไป เริ่มทำยูทูบเนี่ยเพราะอะไร อันนี้ผมต้องเล่าย้อนไปเนี่ยสัก 4 ปีที่แล้วได้เลยมั้ง ผมบอกอย่างนี้ก่อน เดิมทีเนี่ยผมทำอะไรไม่เป็นเลยนะ ตัดต่อคลิปผมก็ตัดไม่เป็น ถ่ายวิดีโอผมก็ถ่ายไม่เป็น รู้แค่ว่าชอบร้องเพลง แต่ไม่รู้ว่าตัวเองร้องเพลงได้ แล้วในตอนนั้นอ่ะผมเนี่ยก็สนิทกับรุ่นน้องคนหนึ่ง มันชื่อไอโอม ไม่ใช่โอมตะลือตกบ้านนะ ไม่ใช่นะ
ไอ้อม เข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
ไอโอมเนี่ยมันเป็นรุ่นน้องผมประมาณแบบ2 ปีได้มั้ง เพราะว่าตอนนั้นอ่ะโอมมันเพิ่งจะขึ้นม.5 ส่วนผมอ่ะกำลังจะเข้าปี 1 ที่ราม แต่ว่าอย่างแรกเลยนะ ผมกับโอมอยู่บ้านใกล้กัน อย่างที่ 2 ผมเนี่ยเป็นคริสเตียนแล้วโอมเป็นคริสเตียนเหมือนกัน แล้วในตอนนั้นอ่ะเราอยู่โบสถ์เดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะได้ไปบ้านโอมบ่อยๆ โดยเฉพาะเกือบจะทุกวันอาทิตย์เลยมั้งที่ เวลาจะไปโบสถ์อ่ะผมก็ต้องไปรอที่บ้านโอมก่อนเพื่อที่ว่าไปโบสถ์พร้อมกันก็คือไปในรถแม่ของโอมแต่ว่าเรื่องนั้นไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอกสิ่งที่สำคัญแล้วก็จุดกำเนิดจริงๆอ่ะก็คือเหมือนกับว่าระหว่างที่ผมรอโอมมันทำอะไรบางอย่างนี่แหละผมก็ทำเพลงผมเล่นๆเว้ยแล้วโอมมันก็มาได้ยินแล้วมันก็ชมผมแหละเอ้ยพี่รู้ตัวไหมเนี่ยว่าพี่ร้องเพลงเพราะนะผมก็แบบเฮ้ยโอมมึงอวยกูหรือเปล่ามึงอวยกูแน่นอนโอมมันก็พูดขึ้นมาแบบว่าเอ้ยงั้นเอางี้ไหมพี่ผมเนี่ยชอบทำวิดีโอพอดีแล้วผมก็อยากทำวิดีโออยากตัดต่อคลิปอยู่พอดีเดี๋ยวผมเปิดช่องให้พี่แล้วเอาอีเมลเอารหัสช่องอ่ะยกให้พี่เลยแต่ว่าผมอ่ะขอทำหน้าที่เป็นตากล้องแล้วก็เป็น editor เนี่ยให้พี่ส่วนพี่อยากร้องเพลงร้องเดี๋ยวผม support ให้นี่ก็แบบเอ๊ะแปลกๆนะพูดจริงเหรอมันจะทำจริงเหรอเราก็ยังไม่ค่อยเชื่อทุกคนเชื่อไหมเหตุการณ์ในวันเดียวกันเลยก็คือ2 ทุ่มในวันเดียวกันอ่ะไอโอมแคปหน้าจอ YouTube มามันบอกว่าพี่เอาชื่อช่องอะไรดีผมจะเปิดจริงจังแล้วอ้าวไอเฮียแม่งเอาจริงนี่ว่ะในหัวตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะเอาชื่ออะไรแล้วในหัวตอนนั้นก็นึกถึงกล้องโพลารอยด์ผมก็เลยเอาคำว่าโพลารอยด์มาเชื่อมโยงกับชื่อตัวเองก็เลยบอกโอมไปว่าเอางี้ละกันชื่อ Tararoid ไปเลยหลังจากนั้นแหละมันก็เลยเป็นจุดกำเนิดของชื่อ Tararoid ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้นะอันนี้แค่ชื่อก่อนนะแค่ชื่อก็ใช้เวลายาวพอสมควรแล้วเนี่ย ต่อมาก็เริ่มทำคลิปทำได้2คลิปแล้วก็ห่างหายกันไปเพราะว่าในช่วงนั้นอ่ะโอมมันก็เพิ่งขึ้นม.5 ผมก็เพิ่งขึ้นปี1มันก็เลยห่างหายกันไปเลยประมาณแบบเกือบปีมั้งกับการทำคลิปอ่ะเนาะแต่ว่าผมกับโอมก็ยังมีโอกาสเจอกันบ้างแหละแต่ไม่มีเวลามากพอเหมือนแต่ก่อนจนมันผ่าน มาค่อนข้างจะเนิ่นนานพอสมควรแล้วแหละก็เริ่มรู้สึกว่าแบบว่ามันทิ้งช่วงนานเกินไปหรือเปล่าวะมันก้าวขาไปหนึ่งก้าวแล้วอ่ะมันต้องหาลู่ทางอีกลู่ทางหนึ่งที่จะทำให้ขาอีกข้างหนึ่งก้าวไปต่อได้ทีนี้จะทำไงดีล่ะโอ้มันก็ไม่ว่างเหมือนแต่ก่อนแล้วมีอยู่ทางเดียวแล้วแหละคือมึงต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองก็เริ่มจากหัดตัดต่อวิดีโอก่อนเลยเริ่มจากโปรแกรมง่ายๆเลยนะ Sony Vegas พอทำไปทำมารู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่ทางว่ะโปรแกรมมันใช้ง่ายนะมันประหยัดทรัพยากรคอมค่อนข้างดีเลยแหละแต่รู้สึกว่าเครื่องมือมันไม่ครบอะมันขาดอะไรบางอย่างไปจนตอนนั้นก็มีรุ่นพี่รู้จักกันชื่อพี่อาร์ตถ้าคนที่ดูคลิปในช่องผมบ่อยๆก็น่าจะพอทราบดีว่าพี่อาร์ตรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรพี่อาร์ตเนี่ยเขาก็แนะนำผมว่าเอ้ยทำไมแกไม่ลองใช้แบบ Premiere Pro ดูวะโปรแกรมเนี้ยมันอาจจะใช้งานยากนะแต่ว่าเครื่องมือเนี่ยมันค่อนข้างครบแต่ข้อเสียมีอย่างเดียวนะมันกินสเปคคอมแกทีเนี้ยความชิบหายมันเกิดขึ้นกับผมแล้วเพราะว่าเดิมทีผมไม่ได้ใช้คอมเครื่องนี้นะเดิมทีผมใช้คอมอีกเครื่องหนึ่งซึ่งสเปคมันคืออะไรรู้ไหม Intel Core Duo คือแม่งแบบบัดซบกว่า Pentium อีกนะผมก็ต้องแบบยืมเงินแม่ในการซื้อโน้ตบุ๊กมือสองก็คือเครื่องนี้แหละเสร็จปุ๊บก็เอามาลงโปรแกรมตระกูล Adobe ต่างๆนานาไม่ว่าจะ Premiere Pro Photoshop Lightroom Audition ลงเพื่อใช้งานส่วนหนึ่งฝึกฝนส่วนหนึ่งแต่ฝึกฝนอย่างหนักเลยก็คือ Premiere Pro เนี่ยแหละฝึกตัดต่อขั้นพื้นฐานก่อนนะเพื่อจะเรียนรู้ว่าเครื่องมือนี้ใช้งานยังไงเครื่องมือนั้นใช้งานยังไงเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มตัดต่อไปแล้วตอนนั้นเนี่ยทำงานจ็อบหนึ่งแหละจนมีเงินติดตัวอยู่ประมาณ 12,000 มั้งก็ตัดสินใจเอาเงิน 12,000 นั่นแหละซื้อกล้องไปนะครับเป็น Nikon D53 ก็คือกล้องที่ใช้ถ่ายวิดีโอตอนนี้ในปัจจุบันนี้แหละแล้วก็ที่ใช้ถ่ายรูปในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันนะแล้วก็มาซื้อเลนส์แยกอีกทีหนึ่งเป็นเลนส์ Yongnuo 50 f 1.8 ถามว่าทำไมไม่ซื้อเลนส์ Nikon ไปเลยตามตรงเลยนะฮะเลนส์ Nikon แม่งแพงไม่มีตังค์ จำใจซื้อ Yongnuo 50 f 1.8 ไปในราคา 2,000 บาทถ้วน เสร็จปุ๊บก็หัดถ่ายวิดีโอจนรู้สึกว่าไม่ถึงขั้นว่าเก่งหรอกแค่ชำนาญในฉบับตัวเอง เสร็จแล้วก็ซื้อเป็นไมค์คอนเดนเซอร์เพราะเดิมทีเนี่ยอัดเสียงในไมค์มือถือเนาะแล้วก็เอามาลงในโปรแกรม Audition และย้ำนะว่าเมื่อก่อนอ่ะไม่รู้จักคำว่า mix กับ master คืออะไร เราคือการที่เอาลายเสียงที่เราอัดอ่ะวาง sync ให้เสียงมันตรงกันเฉยๆอ่ะให้มันตรงกับจังหวะเฉยๆอ่ะโดยที่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้ mix ไม่ได้ master ทั้งสิ้นเลย เราทำแบบนี้ไปได้สักพักใหญ่ๆ แล้วรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์อะเราอยากมีคุณภาพเสียงดีๆ สู้คนอื่นเขาเราก็เริ่มจากศึกษาก่อนว่า mix เสียงร้องหรือเสียงเพลงอะด้วยโปรแกรมอะไรบ้าง รู้จักโปรแกรมแรกก่อน มันเป็นโปรแกรมอะไร D F D L Studio ผมจำชื่อไม่ได้นะ แต่มันเป็นโปรแกรมขั้นพื้นฐานเลย แต่ขนาดว่าขั้นพื้นฐานนะ ผมก็ใช้ไม่เป็น ไอ้เหี้ยยอทอละแต่ว่ายังไม่หมดหวังครับ ดันไปเจอโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งก็คือ Cubase 5 ผมกลับมาเปิดโลกที่ Cubase 5 เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเครื่องไม้เครื่องมือมันใช้งานค่อนข้างง่าย แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ มันค่อนข้างตอบโจทย์เรา เราก็เริ่มหัดใช้จากเอฟเฟกต์ในสต็อกก่อนเนี่ยแหละ เสร็จแล้วก็เริ่มไปโหลดเอฟเฟกต์ในการปรับแต่งเสียงต่างๆ ที่มันจะออกมาได้มีคุณภาพมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เสร็จแล้วพอเรามีองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยเริ่มทำอะไรเป็นเนี่ยทำคอนเทนต์ cover เพลงไปทำได้อยู่ประมาณเกือบเกือบ 3 ปี เรารู้สึกว่าเราชอบทำนะ แต่มันก็ไม่ใช่ทางเรา100%อะเรารู้สึกว่ามันเหมือนเราวิ่งตามกระแสเว้ย เราต้องมามองหาว่าเพลงไหนมันเป็นกระแส เหมือนเราพึ่งใบบุญในส่วนของกระแสนั้นอะเพื่อที่เราจะได้มีคนรู้จักแล้วก็มียอดวิวด้วย เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเราซะทีเดียว ผมก็เลยตัดสินใจ pause ช่องตัวเองอะไปประมาณ 3-4 เดือนเลยมั้ง เพื่อที่ว่ามาดูระบบหลังบ้านของตัวเองว่ามีคนคอมเมนต์หรือมีคน request อยากให้ทำคอนเทนต์อะไร แต่นี่พูดโดยนิสัยส่วนตัวตัวเองเลยนะ เป็นคนไม่อ่านคอมเมนต์ชาวบ้าน เป็นคนไม่อ่านคอมเมนต์ในช่องตัวเองเลย ก็มาถูกตาต้องใจกับคอมเมนต์หนึ่งที่เพื่อนๆส่วนใหญ่พิมพ์เข้ามาก็คือ อยากให้เราอะสอน mix เสียงร้อง หรือไม่ก็สอนใช้โปรแกรม mix เสียงร้อง เรารู้สึกว่าทำคลิปแนว educate สักคลิป 2 คลิปดีกว่า คลิปแรกก็น่าจะเป็นคลิปที่ว่าเราสอน mix เสียงร้องในแบบฉบับที่เราทำเอง ย้ำว่าในแบบฉบับของเรานะ เพราะว่าเราไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเก่งหรืออะไร ปรากฏว่าคลิปแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยผลตอบรับดีเว้ย เราก็เลยเกิดอีกคลิปหนึ่งขึ้นมาเป็นคลิปแยก แล้วก็คลิปย่อยเลยก็ว่าได้ ก็คือเป็นคลิปที่เรารู้สึกว่าคนที่ใช้โปรแกรม Cubase ส่วนใหญ่จะต้องเจอปัญหาแน่นอนก็คือเสียบไมค์หรือการต่อไมค์แล้วเสียงมันไม่เข้า เราก็ทำคลิปนั้นแยกมาอีกคลิปหนึ่งเพื่อที่ว่าเหมือนการตอบปัญหาคนดูไปในตัวด้วยแหละ ซึ่งถ้าถามว่าสองคลิปเนี้ย feedback มันดีไหมนะสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า feedback มันดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะด้วยความมันเป็นคลิป educate ด้วยแหละ แต่ว่า มันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ทางของเรา100%อยู่ดี เราก็เลยหยุดทำคลิปไปอีกสักเดือนหนึ่ง แต่ระหว่างที่หยุดทำคลิปไปเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะ คือด้วยความที่เดิมทีเนี่ยผมเป็นตากล้อง ทีเนี้ยผมเชื่อว่าคนที่เป็นตากล้องส่วนใหญ่จะต้องเจอปัญหานี้แน่นอน ปัญหานี้คืออะไรรู้ไหมถ่ายรูปมาแต่ใช้ไม่คุ้ม สมมุติว่าคุณเนี่ยถ่ายเพื่อนมาเนี่ย100 ภาพ คุณเชื่อไหมว่าเพื่อนคุณเนี่ยใช้รูปในการอัพลงโซเชียลหรือใช้รูปจริงๆนะไม่ถึง 50 ภาพ ไม่ถึงครึ่งเลย ผมก็เลยมาคิดอะไรเพิ่มเติมได้อีกว่า หรือเราจะเอาสิ่งสิ่งนี้มา develop เป็นคอนเทนต์ดี ผมก็เริ่มจากเอามือถือตัวเองเนี่ยแหละ มือถือตัวเองโง่ๆเลยนะ มาติดบนหัวกล้อง แล้วเวลาออกไปถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ย เราก็จะกด record ในมือถือแล้วด้วย เสร็จแล้วก็ลองเอามาตัดต่อเล่นๆ แล้วกลายเป็นกล้องถ่ายเพื่อน EP แรกที่คนส่วนใหญ่ได้รับชมนี่แหละ ที่ว่าผมไปสะพานเขียว แล้วก็ไปช่องนนทรีกับเพื่อน ปรากฏว่าทำคลิปแรกมาผมบอกตามตรงนะคลิปนั้นเป็นคลิปโง่ๆมาก แต่เป็นคลิปโง่ๆที่คนส่วนใหญ่สึกชอบ เรารู้สึกว่าเราก็ชอบเหมือนกันนะ มันแปลกใหม่สำหรับเราดีอะเพราะว่าถ้าพูดถึงในแง่ของคอนเทนต์ถ่ายรูปอะคนส่วนใหญ่จะชอบทำคอนเทนต์ที่อิงไปว่าเลนส์ระยะนี้ควรใช้กับอะไร speed ประมาณนี้ ISO ประมาณนี้ควรจะยังไงอะไรยังไง หรือการจัดองค์ประกอบภาพปุ๊บหรือแม้กระทั่งการหานางแบบนายแบบก็ตามการกำหนดท่า pose นู่นนี่นั่น ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยาก present ในส่วนนี้ ผมอยากทำคลิปถ่ายรูปที่มันบ้านๆที่สุด ง่ายๆที่สุดนายแบบนางแบบไม่ต้อง perfect ไม่ต้องไปจ้างไม่ต้องไปหยิบยืมอะไรทั้งสิ้น ชวนเพื่อนตัวเองมาเนี่ยแหละ ชวนไปถ่ายรูป เวลาอยากทำคอนเทนต์ก็ง่ายๆเลยแชทถามเพื่อน มึงพรุ่งนี้ว่างไหมมะรืนว่างไหมไปที่นี่นี่นี่กัน กูอยากถ่ายรูปกูอยากทำคอนเทนต์ถ้าเพื่อนโอเคอ่ะโอเค ถึงวันจริงเจอกันเลยไปเลย ปรากฏว่ายิ่งทำเนี่ยเฮ้ยมันยิ่งชอบกว่าคอนเทนต์ก่อนที่เราเคยทำมาเว้ยมันเหมือนกับเราหาลู่ทางของมันไปเรื่อยๆไม่ว่าจะลู่ทางการพัฒนาในเรื่องการถ่ายภาพของตัวเอง พัฒนาในเรื่องการพูดหน้ากล้อง รวมถึงมันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกับทลายกำแพงตัวเองที่มีอยู่นะ เพราะว่าผมคือบุคคลที่ไม่มีความมั่นใจอะไรเลย ถ้าย้อนไปตั้งแต่ข้างต้น แต่พูดง่ายๆเลยคือ YouTube หรือสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี้ยมันเหมือนได้ปลดล็อกไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเราไม่มีกำแพงอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube ผมก็จะประมาณนี้แหละ เรื่องราวมันค่อนข้างจะยืดยาวนิดนึงก็ skip ไปคำถามต่อไปดีกว่าเนาะโอเค แรงบันดาลใจในการทำคลิปเนี่ยคืออะไร ถ้าพูดตามตรงเนี่ยมันเหมือนกับคำตอบของคำถามมาข้างต้นเนี่ยผมน่าจะพูดทุกความรู้สึกออกไปหมดแล้วนะ แต่ว่าผมขอพูดแล้วก็ตอบโต้กับคำถามเนี้ยด้วยประโยคสั้นๆแล้วกัน ผมพูดง่ายๆเลยคือความชอบและความรัก ผมรู้สึกว่าการที่เราชอบหรือเรารักอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะสิ่งที่เราทำอยู่ตรงเนี้ยถ้าเรารักสิ่งสิ่งนั้นจริงๆอ่ะไอ้สิ่งสิ่งนั้นที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยแหละ มันจะมีลู่ทาง มีแนวทาง แล้วก็นำพาให้เราอ่ะพัฒนาในด้านนั้น หรือทิศทางที่เราทำอยู่เนี่ยต่อไปได้ มันแค่นั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจในการทำคลิปของผมทุกวันนี้ก็คือความชอบ ผมพูดได้แค่นี้ นะ คำถามต่อไป ทำ YouTube นานหรือยังตอบสั้นๆเลยแล้วกันครับ4 ปีถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะตั้งแต่ประมาณแบบไม่มีนาก็เมษานั่นแหละปี 2018 จุดเริ่มต้นของการถ่ายรูปคืออะไรโอ้โหคำตอบในคำถามนี้น่าจะยืดยาวไม่ต่างจากคำถามแรกเลยนะจุดเริ่มต้นของการถ่ายรูปของผมนะเริ่มจากความสงสัยและคำถามโง่ๆที่มีอยู่ในหัวด้วยนะว่าโหมดโปรในกล้องมือถือคืออะไรมันแค่นั้นเลยเพราะว่าในช่วงที่ผมเริ่มถ่ายรูปเนี่ยช่วงนั้นน่าจะตรงกับช่วงที่ผมเนี่ยเพิ่งขึ้นม.5 แล้วช่วงที่ผมเพิ่งขึ้นม.5 เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นช่วงที่กล้องมือถือซะส่วนใหญ่อะมันเริ่มมีการพัฒนาในเรื่องของโหมดการถ่ายภาพต่างๆมันก็เกิดจากความสงสัยในหัวตัวเองว่าไอ้โหมดโปรที่มีมาเนี่ยมันคืออะไร แล้วทำไมคนถึงไม่ค่อยใช้กันเรากดเข้าไปดูโหมันมีเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็ว speed shutter ISO ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ exposure exposure เราก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากลองเล่นดูก็เริ่มจากปรับระยะโฟกัสอะเอ้ยพอมันปรับเบลอร์ได้ปรับชัดได้แล้วรู้สึกตื่นเต้นกับมันเว้ยเสร็จปุ๊บเราก็ลองเอา speed shutter เนี่ยมาเล่นด้วยการแบบถ่ายแสงไฟกลางคืนแล้วจำได้ว่าถ่ายออกมาปุ๊บอะเฮ้ยมันเป็นรากไฟเว้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยชอบตื่นเต้นเช้าวันต่อมาเอาไปอวดเพื่อนเลยเอารูปเนี้ยไปอวดเพื่อนเพื่อนก็แบบโหมึงถ่ายได้ยังไงเนี่ยเราก็แบบก็กล้องมือถือไงเราก็เริ่มจากกล้องมือถือก่อนนี่แหละแต่ว่ายังคุมโทนภาพยังแต่งสีแต่งอะไรไม่เป็นนะจนกระทั่ง Instagram มันเริ่มเฟื่องฟูจริงๆจังละแล้วก็มีผลกระทบต่อแอปถ่ายรูปหรือแอปแต่งรูปเป็นหลายแอปเลยซึ่งในยุคนั้นน่ะที่มันบูมจริงๆนะจะเป็น VSCO กับ Snapseed ยุคนั้นจะมี2แอปนี้หลักๆเลยถ้าผมจำได้นะแต่คนส่วนใหญ่จะเอ็นเอียงมายัง VSCO ซะมากกว่าเพราะว่า1ตอนนั้นคือมันเป็นแอปเปิดตัวใหม่และเป็นแอปฟรีในตอนนั้นแต่ปัจจุบันไม่ฟรีแล้วนะ ปัจจุบันไม่ฟรีนะหลายฟีเจอร์นี่คือต้องเสียตังค์แล้วนะแต่ฟีเจอร์ในสมัยนั้นอ่ะมันยังฟรีอยู่แล้วมันสวยมากๆเว้ยในการคุมโทนในการแต่งสีภาพแล้วก็ไปหัดใช้ VSCO แล้วรู้สึกว่าเอ้ยชอบว่ะ mood and tone ภาพมันดีอะไรมันดีเสร็จปุ๊บแล้วก็อัพลงใน Instagram มีเพื่อนมีรุ่นน้องหลายคนก็ชมว่าเฮ้ยมึงถ่ายรูปสวยมันอะไรหลังจากนั้นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายรูปมาเรื่อยๆแล้วเราก็เริ่มชอบมันจริงๆพอเข้าปีหนึ่ง <laughs> อันนี้ย้อนไป <laughs> เหมือนย้อนกลับไปเรื่องที่แล้วเลยนะที่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการซื้อกล้อง ตอนนั้นเนี่ยทำงานจ็อบหนึ่งแหละจนมีเงินติดตัวอยู่ประมาณ 12,000 มั้งก็ตัดสินใจเอาเงิน 12,000 นั่นแหละซื้อกล้องไปนะครับเป็น Nikon D53 ก็คือกล้องที่ใช้ถ่ายวิดีโอตอนนี้ในปัจจุบันนี้แหละแล้วก็ที่ใช้ถ่ายรูปในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันนะแล้วก็มาซื้อเลนส์แยกทีหนึ่งเป็นเลนส์ Yongnuo 50 f 1.8 มันเป็นความรู้สึกของการที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราถ่ายแต่กล้องมือถือเราก็แค่อยากได้สเกลรูปอยากได้มิติของรูปที่มันดีกว่านี้เราก็เริ่มถ่ายรูปมาเรื่อยๆจนเริ่มรับงานได้ในช่วงหนึ่งก็พอถึงช่วงโควิดก็ไม่มีงานก็ develop มาถ่ายเพื่อนมาพัฒนาฝีมือมาทำคลิปจนเปลี่ยนจากความชอบเป็นความรักไปเองจนรู้สึกว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ไปได้เรื่อยๆจนจะมีรายได้หรือไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีรายได้มันก็ดีช่วงนี้เงินช็อตอยู่นะฮะ ขอร่วมทีมได้ไหมพี่โอ้โห เอาจริงๆนะไม่ได้มีความคิดเรื่องการหาทีมอยู่ในหัวเลยคือเรื่องการสร้างรายได้ใน YouTube อ่ะโอเคมันอาจจะยังสร้างรายได้ไม่ได้ก็จริงแต่ว่าไอ้เรื่องมีรายได้หรือไม่มีรายได้นั่นไม่ใช่ปัจจัยหลักเลยแต่ปัจจัยหลักเลยก็คือผมเนี่ยชอบทำงานหรือชอบทำอะไรคนเดียวซะมากกว่าถามว่ามันเหนื่อยไหมอ่ะมันเหนื่อยแต่ถามว่าชอบไหมชอบมันชอบนะกับการที่แบบตั้งกล้องถ่ายเองพูดเองตัดต่อเองลงเอฟเฟกต์แล้วก็อัปโหลดเองคิดแคปชั่นเองทำอะไรทุกอย่างเองหมดเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ชอบไหมชอบเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะก็ไม่สามารถการันตีได้นะว่าในอนาคตเนี่ยจะอยากหาทีมเพิ่มไหมถ้าหากว่ามีรายได้นะย้ำว่าต้องมีรายได้นะเพราะถ้าในเวลาเนี้ยจะดึงใครเข้ามาร่วมทีมเนี่ยบอกตามตรงว่าเราไม่มีรายได้ นะอันนี้จริงๆพี่ธาราอายุเท่าไหร่คะปีนี้พี่22ปีเต็มครับแต่ปีหน้าพี่23อีก2ปีข้างหน้าพี่24และอีก3ปีพี่25และอีก8ปีข้างหน้าพี่อายุ30คือจะพูดเพื่ออะไรเนี่ย เมื่อไหร่จะหาเมียสักทีโอ้โหไม่ได้มีความคิดเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าอยู่เป็นโสดมาเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยปีนี้เข้าปีที่3แล้วนะแล้วยิ่งอยู่เป็นโสดนานอ่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องมีใครก็ได้นี่หว่าเราก็มีความสุขในแบบของเราเองนี่แหละโดยที่เราไม่ต้องไปเดือดร้อนใครแต่ว่าถ้าพูดตามความเป็นจริงขึ้นไปอีกอ่ะมันเหมือนกับผมรู้ตัวเองด้วยแหละว่าผมมีข้อเสียอะไรเราก็เลยตัดปัญหาด้วยการที่ยังไม่มีดีกว่าแต่ผมพูดตามตรงเลยว่าถ้าเกิดว่าผมได้กลับมามีความรักอีกอ่ะผมจะพยายามแก้ไขจุดบกพร่องในส่วนที่ผมมีจะพยายามทำให้มันดีกว่าแต่ก่อนอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะจุดเริ่มต้นของการเรียนรามคืออะไรง่ายๆเลยครับอยากเข้านิเทศแต่ไม่มีตังค์ แต่ว่ามันประจวบเหมาะกับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยมาตั้งแต่อายุ16-17 แล้วแหละแล้วเรารู้สึกว่าพอเราเริ่มทำงานเริ่มหารายได้ตัวเองได้อะเฮ้ยมันสนุกนะมันสนุกจนเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีที่ไหนที่มันเหมาะไปมากกว่ามอรามละ มีคนในใจเยอะไหมโอ้โห ทำไมคนส่วนใหญ่จะต้องคิดว่าผมเป็นคนที่มีใครในใจเยอะหรือเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยถ้าพูดตามตรงนะถามว่ามีคนในใจไหมตอนนี้มีแต่ถ้าให้นิยามว่าเยอะไหมอ่ะไม่เยอะถ้ามีมันก็ต้องมีรอบละคนเดียวอยู่แล้วเว้ยผมก็ไม่ใช่คนที่แบบจะไม่เอาอ่าวหรือแบบเป็นคนเจ้าชู้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าให้ถามว่ามีคนในใจไหมอ่ะมีแต่ถามว่ามีเยอะไหมไม่เยอะครับจีบได้ไหม ถ้าอยากจีบจีบได้ทักเข้ามาได้แต่ขออย่างเดียวอย่าล้ำเส้นอย่าคุกคามซึ่งกันและกันเพราะว่าพูดตามตรงเนี่ยผมเป็นคน introvert เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวของตัวเองเนี่ยในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราเป็นคนชอบพูดคุยเว้ยเราเป็นคนที่แบบคือเราไม่ปิดกั้นอยากจีบอยากชอบเราอยากรักเราได้แต่ขออย่างเดียวคืออย่าล้ำเส้นกันและกันก็พอก็จะประมาณนี้นะ10 คำถามที่คนเข้ามาถามกันบ่อยที่สุดและผมก็อยากจะตอบเช่นเดียวกันซึ่งมันก็มีคำถามที่ทั้งมีสาระและไม่มีสาระแหละก็สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าทุกคนยังอยากเป็นกำลังใจให้กันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในระยะยาวและในหลายๆระยะเรื่อยๆเลยก็ว่าได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย